สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้อง FC สู่ผู้สุคนครับผมนะครับวันนี้ก็อยู่กับบ่าวตั้มคือเก่าครับพี่น้องนะครับวันนี้ก็อยู่นะครับคอกควายของพี่โยนะครับบ้านลำพูนะครับตำบลลำพู อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูครับพี่น้องนะครับวันนี้ก็ไอ้ไส้ครับเพิ่นว่าครับมีอยู่ควายงามมีหลายตัวนะครับมาเปิดราคาในมื้อนี้เดี๋ยวสิไปสอบถามนะครับว่าอ้ายเพิ่นจะเปิดราคาอะไรปานใด ไปรับชมกันเลยครับ พี่โยสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
ครับวันนี้ก็อยู่คอกควายของพี่โยนะครับ
ครับ
วันนี้พี่โยมีมาแบ่งกันตัวครับพี่
สี่ตัวครับ
สี่ตัวนะครับผม
ครับผม
เอาตัวแรกกันก่อนนะครับผมตัวแรกตั้งชื่อป่ะครับพี่
แม่บุญหนุนครับ
แม่บุญหนุน
แม่นครับ
เพิ่นเป็นเสื้อไซส์เราก่อนไปได้
เป็นควายงามหนองบัวนี่ครับ
ควายงามหนองบัวลำภูเนาะ
เชื้อสายควายงามอีสานบ้านเฮาครับแม่นครับ
สายอีสานบ้านเฮา
ครับ
โอ้ลำต้นลำตัวดี
ครับ
ให้ลูกแม่ตัวละครับนี่
ลูกสามในท้องครับ
ลูกสามในท้องนะครับผม โอ้นะครับพี่น้อง ความสูงมันอะไรได้
ประกันไว้135ครับ
135เนาะพี่เนาะบ่ขาดเลยนะครับผมอ่ะมาเบิ่งความงามกันก่อนนะครับผม
แม่นครับผม แม่นครับ
นะครับนี่ตาแต้มเลยนะครับตาแต้มนะครับผม
ตาเตรียมครับเพื่อนครับ
แก้มจำข้ออ่องนะครับ
เกือบบุกเผาไง
เผาไง เล็บแข้งเล็บขาสวยเลยนะครับผม
ครับ
โอ้นะครับขนเกี่ยวสวยนะครับผม
ควรตกสวงสองข้าง
ขนตกสวงสองข้าง
แม่นครับ
นะครับหางมันหาท่อง โอ้หางเงาครับพี่น้องนะครับหางเงาสวยเลยนะครับ ต้นตัวดีนะครับผม หัวนมสีชมพูสีเต่าไรเนาะ
ครับ
สีเต่าครบนี่จิ้มหน่อยพี่น้องนะครับนี่แต่ลูกสวยนะครับนี่ นะครับขน จิ้มหน่อยนะครับผู้ใดกล้วยจิ้มหน่อยนี่เพิ่นว่าใจลูกงามนะครับตอนนี้ท้องไม่ได้
ครับ ท้องแก้วพญาครับ
แก้วพญามาเนาะเขาบอกนี่นะครับผม
ผสมจริงเลยครับเนี่ย
สมจริงนะครับของแก้วพญา
ครับ แม่นครับ
จักเดือนแล้วนะพี่
ได้5 เดือนครับ
ประกันท้องได้ปะ
แม่นประกันครับตรวจเรียบร้อยครับเนี่ย
ตรวจเรียบร้อยเนาะ
แม่นครับ ประกันครับ
โอ้นะครับงามพี่น้องนะครับผมต้นโต เพิ่นดีเลยนะครับนี่เขาก็ถือว่าสวย
ครับ
นะครับ บ่ได้ขี้ไหลได้พี่น้องนี่นะครับนี่งามๆเลยนะครับไปหูหักนิดนึงแค่หลอกแค่หลัง นะครับงามๆเลย
รุ่นลูกก็เลยครับ
ดุนลูกเลยนะครับนี่ เบิ่งรอบๆกันก่อนนะครับเปิดแม่แรกไว้ถ่ายเปิดดีอยู่ครับพี่น้องนี่นะครับ ตำนงตำนี้สำคัญบ่มีไหนเนาะ
ประกันค่าโทษหางดอกครับ
ทุกอย่างเลย
แม่นครับ
ขนเกี่ยวงามนะครับ อ้อมไปเลย
ประกันครับ
งามๆเลยนะครับ เปิดสาวตัวแรกไว้นะครับเป็น ท้องสามนี่เนาะพี่เนาะ
น้องช่องสามครับ
ท้องสามนะครับผมซื้ออย่างกับน้องก็ลืมเลย
ครับผม แม่บุญหนุนครับ
แม่บุญนุนนะครับผม
ครับผม
ท้องแก้วพญาหาเดือนเนาะตัวท้องเรียบร้อยนะครับประกันท้อง
เกี่ยวพญาแม่นครับ ครับผม
สูง135ประกันเลยนะครับนี่
ครับ ครับผม
เปิดไว้แล้วไม่ได้
59,000ครับ
59,000
ครับผม
หัวไอ้โทรศัพท์ห่อนแล้วครับพี่น้องมานี่ นะครับผม135ประกันท้อง5
ครับ
เดือน นะครับของแก้วพญานะครับผม
แม่นครับ
เป็นควายเผือกควายงามควายไงของเพื่อน นะครับผมนี่ เบื้องต้นโตรอบๆกันแล้วนะครับ59,000นางใบนี่
59,000ครับ ต่อรองไหนคือเก่าครับผม
ว้าย ต่อรองอีก
แม่นครับ
ว้ายนะครับพี่น้องนี่นะครับนี่
เอาราคาแบ่งปันครับไปเลี้ยงน้ำกัน
โอ้นะครับ อยู่มันนี่กับบ้านตำกับมานะครับเที่ยวหนองบัวลำพูนะครับหาพี่โย
ครับ
นะครับงามๆเลยนะครับเปิดไป59,000ตัวแรก
ครับ
นะครับแม่เดียวนะครับทองที่3ใบครบนะครับผสมตัวนะครับนี่ อัตลักษณ์ควายไทยก็ชัดเจนอยู่นะครับเชื่องนะครับนี่
หูครับหู
โอ้นี่เออบอกพร้าวยังไงเลย
มันก็บักพร้าวด้วยครับ
โอ้คักเอาพี่น้องถ้วยท่านพี่น้องเด้อนะครับ 59,000 ท้อง5
ครับ ครับ
เดือนอ่ะพี่โยตัวเป็นตัวที่2พี่เนาะนะครับเป็นสาวน้อยสาวสวย
ครับผม
นะครับผมตัวนี้เสื้อไซส์เราก่อนไปไหน
คนงามหนองบัวครับ
ควายงามหนองบัวคือเก่าเนาะ
แม่นครับผม
ได้ตั้งชื่อว่าอะไร
แม่สีนวลครับ
แม่สีนวล
ครับผมน้องสีนวล
ท้องแรกไว้ถึงไหน
ท้องแรกครับ
เพิ่นสูงอะไรไปเนาะแม่นี่เนาะ
ประกันไว้133ครับ
ประกัน133เลย
แม่นครับ
โอ้นะครับสาวน้อยตัวนี้นะครับสาวท้องแรกนะครับผม
ครับผม
คิงดีเลยนะครับเดี๋ยว
ขาเหงาครับ
ขายาวเลยนะพี่น้องนี่ นี่สูงไปอีกอยู่ครับนี่นะครับ
แม่นครับ
ขาเพิ่นยาวอยู่นะครับ คอแข้งคอขาเพิ่นสวยอยู่นะครับต้นโตนี่ อัตลักษณ์ตาแต้มมีนะครับผมแก้มจ้ำ
โอ้ ครับผม
เป็นข้ออ่อง1 เซน2 เซนเนื้อบุกผ้าเพิ่นนี่ น่าเชื่องนี่เขากล้องเลยวันนี้นะครับ
หูครับผมเบิ่งขาบักไง
โอ้ขาแข้งขาใหญ่
ครับ
เล็บ หน่อยดีนะครับนี่
สิสูงอีกหลายเติบอยู่ครับกล้วยตัวนี้
แม่นครับผมเพราะยังหน่อยๆอยู่นะครับสาวทองแรก
ครับ
ทองสองทองสามนี่ห่วย35 36นี่สบายเลย
ครับ
นะครับต้นโตตำนงตำนี้บ่มีอะไรเนาะ
ครับประกันเรื่องครับขาโทกหางดอกประกัน
ประกันเนื้อเก่า ขาตกขาดอก นี่นะครับปาดคนหางพี่น้องนะครับคนหางไง นะครับหางเลยคอนะครับนมสีเต่าคมไรเนาะ
ครบครับ
นมสีชมพูนะครับไม่มีรอยดุดนะครับเป็น เบอร์สาวนะครับเรียบสวย นะครับแค่หลอกแค่หลังนะครับ ตอนนี้สถานะ ตองไงเนาะ
ผสมได้เดือนกว่าครับ
ผสม ได้เดือนกว่า
ยังบ่ทันตรวจตัวนี้
ยังไม่ได้ตรวจนะครับผสมของเจ้าเพชรเหนือเก้านะครับผม
แม่นครับ แม่นครับผม
ได้เดือนกว่าแล้ว
คิดว่าบ่พลาดหรอกครับผม
ยังนิ่งนะนิ่งนอนบ่
แม่นเพราะผมมีควายผูอยู่ครับ
ของพี่โยมีควายผูควายแต่ จับสัตว์ได้เนาะ
แม่นครับ
ก็นิ่งแล้ว นะครับโอ้ต้นตัวเพิ่นดีนะพี่น้องนี่นะครับเป็นกล้วยสาว นะครับทองแรกเลยของพี่โย นะครับนี่ก็ มีใบนะครับมีหลอดชัดเจนนะครับนี่ นะครับใบหลอดชัดเจนนะครับเพชรเหนือเก้า
ครับผม
นะครับใบหลอดนะครับผมนี่ ค่าได้ไหมเนี่ยเปิดไปได้ไหมเนี่ย
เปิดไว้45,000ครับ
45,000
แม่นครับ
โอ้ย
ต่อรองใดคือเก่าครับผม
เอานี่พี่น้องครับนี่
<laughs>
ผู้แดงครับงบบ่สูงบ่หลายนี่
แม่นครับ
นะครับ ผมนี่นะครับ โอ้งามงามงามนะครับ สูง133 นะครับสาวทองแรกพร้อม
แม่นครับคือประกันเลยครับ 133ประกันเลย
40,000กว่าบาทนี่ห่วย
<laughs> ต่อรองใดคือเก่าครับผมแม่นครับ
ต่อรองได้อีกโอ้ยเนาะเนาะ
ต่อใดครับ
คือว่าพอกันซาแต่เนาะเฮาเนาะคือว่า
<laughs>
<laughs> เอานะครับเปิดแม่พันธุ์ตัวที่2ไปนะครับ ผมสาวท้องแรกนะครับผมใส่เพชรเนื้อเก่านะครับ49,000เนี่ยเนาะ
ครับ แม่นครับ
49,000ต่อรองกันได้นะครับ
ครับผม
มีรถบริการรับส่งไหมนี่
มีครับมี
โอ้ย นะครับมาถือใจแล้วเนาะพี่น้องมันเอานะครับ
<laughs>
ลองโทรสอบถามนะครับของพี่โยเบิ้งนะครับผมครับพี่โยเป็นตัวที่3หน่อยเนาะ
แม่นครับ
ตัวที่3เป็นไงความสูง
ประกันไว้138ครับ
138เลย
แม่นครับผม
โอ้นะครับผมเป็น เสื้อไซส์เราก่อนไปไหน
สายพัฒนาบ้านเท่านี่ครับสายนุ่งเพื่องามครับเพื่องามหนองบัวนี่ครับ
สายพัฒนาบ้านเฮาเนาะแต่ว่าประกันความสูงอยู่ 138นะครับผมตัวนี้
แม่นครับผม
โอ้นะครับพี่โย
เพิ่งเอาลูกออก <laughs> เพิ่งขายลูก
เพิ่งแยกลูกไปเนาะ
แม่นครับ
ตอนนี้สถานะเป็นไงซองขึ้นไปยังไงครับ
ท้องว่างอยู่ครับเพิ่งจะผสมให้มื้อนี้นะครับ
ผสมมันนี้เลย
แม่นนัดหมอเรียบร้อยครับใส่สลามส้นหน่อยครับ
นัดหมอ ใส่สลามชุดให้เลย
แม่นครับผม
นัดหมอให้เรียบร้อยนะครับสูง128ที่ใส่ลูกที่ไหนพี่
ครับ ลูกที่3ครับ
ลูกที่3นะครับเนาะ
ครับผม
มาเบิ่งความงามของเพิ่นนะครับนี่ ต้นตัวเพิ่นดีนะพี่น้องนี่นะครับ
สูง
ขาดเรียนนิดนึง
แม่นครับ
ครับผมก็ หญ้าไหลครับพี่น้องช่วงนี้นะครับผมนี่
ครับ
ก็เอาไปนะครับผู้ใดไม่หญ้าไหลนี่นะครับนี่ ไปคุ้นบึดเดียวครับนะครับอ้วนท้วนสมบูรณ์
บิดเดียวกันครับกินยาเก่ง
ครับกินหญ้าเก่งอยู่นี่นะครับ ข้าวเพิ่นก็เนี่ยครับไปได้อีกอยู่ นะครับลูกที่3แล้วนะครับมื้อนี้ก็ขึ้นแล้วนะครับพี่โยก็นัดผสมนะครับฉลามชนไว้
แม่นครับ ครับ
นี่นะครับใส่ฉลามชนให้เลยนะครับ แต่ว่าความสูงเพิ่นนี่ห่วยเพิ่นจะเอาไปพัฒนาต่อ
แม่นครับพัฒนาได้ครับ
นะครับ 137 38 นี่ซึ่งมือ
ให้ลูกเก่งครับกล้วยตัวนี้
ลูกเพิ่นแบ่งไปเลย
แบ่งไปแล้วครับเพิ่งแบ่งไปได้4
ลูก
มื้อนี่นะ
งามๆเลยนะครับนี่เลยสนอกสนใจ
ครับ
นะครับเพิ่นได้ตั้งชื่อบ่ได้นี่
ตัวนี้แม่คุ้นครับ
แม่คุณ
ครับผม
เพิ่นจะตื่นผมจังน้อยนะครับผม
ตื่นกล้องครับ
ตื่นกล้องนะครับผม แม่คูณนะครับสูง138นะครับผม
ครับผม
สถานะท้องว่าง
แม่นครับ
นะครับผม ก็ขึ้นแล้วครับจะใส่มื้อนี้นะพี่น้องนะครับผม
แม่นครับใส่ให้มื้อนี้แล้ว
ใส่ให้มื้อนี้เลยนะครับผมหรือว่ากันเบื้องคลิปอยู่นะครับผมขันยังพันใส่กัน
ครับ
ให้พี่โยใส่ให้พี่น้อง
แม่นครับ
มากตัวใด
มักตัวใด
ครับผมเพื่อคลิปปล่อยไปแล้วอยากได้ตัวใดเอ้าใส่ไปนะครับตัวสอบถามกันเบื้องแต่ว่ารอบมันขึ้นมื้อนี้เนาะ
แม่นครับ แม่นครับ
ก็ต้องใส่เลยพี่ใส่เลยครับคัน ใส่ตัวดึงดีๆให้เพิ่นลดนะครับ
แม่นผมมาใส่สลามส้นให้แหละ
นะครับนี่ต้นตัวดีเริ่มนิ่งแล้วมันนี้นะครับ
ยอดลูกยอดยอด
แม่คุณนะครับผม138เนาะ
ครับผม
ผม เป็นแม่เดียวนะครับผมลูกที่
แม่เดียวครับ
3นะครับขึ้นแล้วมื้อนี้นะครับนัดหมอแล้วเรียบร้อยนะครับผม
แม่นครับ
พี่โยที่เปิดร้านไหนพี่
เปิดไว้59,000ครับ
59,000
แม่นครับ
ห่วยพี่น้อง เอาบ่ต้องท้องว่างก็ได้พี่น้อง59,000นี่ <laughs> นะครับผม
<laughs> 59,000ครับเปิดราคาเกษตรกรครับเอาไปพัฒนา
เอาพี่โย 59,000ให้ นี่
ประกันคือเอาครับขาตัวหางดอกประกันคือเอา
ถูกทางดอกนะครับตัวต้นตัวเพิ่นดีอยู่ครับพี่นี่นะครับต้นตัวเพิ่นดีอยู่
ครับ ผิวพรรณดีครับตัวนี้
นะเทียมก็มีให้เห็นนะครับเขาเปิดสวยเลย เอาผู้ใดมักอยู่นะครับผมพี่โยน้องขอเบอร์โทรนะครับวันนี้ ครับผม ครับผม
080-173-9612ครับ
9612เนาะ
ครับผม
เดี๋ยวมีพ่อพันธุ์อีกตัวหนึงตัวหน่อยเนาะพี่เนาะ
ครับผม
โอเคผู้น้อยในเนาะ
แม่นครับ
นะครับ ผู้น้อยเพิ่นจักเดือนจักปีได้อายุเพิ่น
9 เดือน 4 มื้อครับ
9 เดือน 4 วัน
เกิดอยู่กับผม
เคยอยู่กับพี่เลย
แม่น
ลูกผู้ใดนี่พี่มีนั่น
ลูกสร้างอุดรมีเอกสารครบแต่ว่าผมบ่ได้เอามานำมื้อนี้
โอ้ผมก็ว่ายังสูงเจินเถินเนี่ย
ครับแม่ 143ครับ
โอ้ แม่มันน่ะ
แม่นครับ
โอ้นะครับว่าอยู่ก็น่าจะพัฒนา
9 เดือน 4 วันเพิ่งแท่งเข้ามื้อนี้ครับแท่งสนสะพายมื้อนี้
เพิ่งสวนเข้าเพิ่นนี่เพิ่นจะแค่เนี่ย
แม่น
นะครับเพิ่นตื่นมาไม่น้องนะครับ
เรื่องธรรมชาติครับนี่
โอ้ลูกสร้างอุดรที่ใหญ่
ครับผม
โอ้อัตลักษณ์เพิ่นกันนะครับเนี่ยหนาคือเนี่ยลำเนี่ยรอๆเลย
เอกสารครบครับตัวนี้
เอกสารครบเลย
แม่นครับเพราะเกิดอยู่กับผม ผสมอยู่กับผมเกิดอยู่กับผม
โอ้นะครับว่าครับว่าตามคือว่าขี้งามๆนะครับพี่น้องนี่ตาเตี้ยบนเบิ่งเขาเพิ่นเปิดดีคือยังพี่น้องนะ
ครับผม เบื้องขารอเงี้ย
เนื้อหนังสีชมพูเลยเหรอน้องนี่
เอาไปอัดดีๆครับ
นี่นะครับ
ขาดน้ำเลี้ยง
ขาเต็มเรียงนิดนึงครับผมพี่น้องนะครับไปใส่หัวอาหารแน่นะครับผมบำรุง นะครับนี่น่าจะเป็นพ่อพันธุ์ประจำคอกประจำพันธุ์
แม่นครับ ยาก็ไม่ได้สีตะเคีย
ได้ดีอยู่
ครับ
นะครับผมนี่ โอ้งามงามงามไอ้รอเลยนะครับนี่เนื้อหนังพื้นดีนะครับไทยม้วนลงคงอยู่พี่น้องนี่ นะครับต้นโตดีนะครับนี่ โอ้บ่ได้แท้นะครับไปรอดครบไว้นี่
ครบครับครบเอกสารครบแม่นครับ
ครบเลย แม่พี่น้อง
แต่ผมบ่ได้เอามานำมันอยู่บ้าน
บ่เป็นหยังครับว่าแต่มีนะพี่น้องพุ่น
มีครับมีให้ครับ
คนหางพี่น้องเบื้องดากเพิ่นนี่ครับนี่ เบื้องไทยเบื้องไข่นะครับไข่สวยนะครับนี่
กล้ามเนื้อบ่ต้องห่วง
นะครับ เบื้องสวนเข้าเพิ่นนี่เพิ่นจะตื่นผมแน่นะครับ
อยาก
ป้าโธนะครับบ่ธรรมดานะครับ นุ่มหน่อยตัวนี้นะครับ9 เดือนครับใช่เลย
9 เดือนกับ 4 มื้อครับ
4 มื้อ
แม่นเกิด24 ตุลาไหมครับ
ครับผม ห่วยเอาพี่น้องนี่ เบื้องไทยมันยกสูงอย่างพี่น้องนะครับ9 เดือนนะครับ
ครับ
24 25ได้บ่พี่ขาดบ่สูง
สูสี130ครับ
ไล่กัน สูสีเนาะ
แม่น
ผมว่า <laughs> ประมาณ28
<laughs>
29บ่ละไป
แม่นครับแต่ว่าผมบ่ได้วัดนะ
โอ้นะครับนี่
พอเทียบใส่แม่นี่133
แม่นอะไรกันพี่ลองจูงไปหางนะพี่ลองจูงไปหางดู
แม่นครับ
ครับผม โอ้ยไล่ๆกันครับพี่ประมาณ
แม่นนั่น
28 29เนี่ยนี่นะครับประมาณนี้
<laughs> ครับผม
นะครับไล่ๆกันเลยนะครับนี่โอ้นะครับสาวน้อยเอ้ยว่านุ่มน้อยนะครับผม
นุ่มหน่อยครับนุ่มหน่อย
ลูกสร้างอุดรที่ใหญ่
แม่นครับ
ห่วยสิบ่เอาเมียมานำบ่เนาะบ่เนาะ
<laughs>
เอาลูกสร้างอุดรใบหลอดครบนี่น้องขอราคาเปิดไปได้มาเลย
75,000ครับ
75,000
แม่นครับ
ห่วย
ต่อรองไหนก็ครับ
ตัวรองได้อีก
แม่น
เอาพี่น้องนี่ครับนี่
ท่านจากเบื้องรูปแม่เดี๋ยวผมส่งให้ก็ได้ครับ add ไลน์มาโหลด
ได้ครับผม
add ไลน์เบอร์โทรมาเลยครับ
เดี๋ยวเบอร์โทร ของพี่โยขึ้นเตะคลิปให้นะโอ้
แม่นครับ
รอพี่น้องนี่ครับนี่9 เดือนกับอีก4 มื้อนะครับนี่
นี่ผมเลี้ยงธรรมชาติบ่ได้อัดบ่ได้หยัง
ครับผม
<laughs>
เอาพี่โยน้องขอเบอร์ทิ้งท้ายในวันนี้
080
ครับผม
173
ครับผม
9612ครับ
บ้านเฮาอยู่ไสพี่ตอนนี้บ้านนี้
บ้านลำพูตำบลลำพูอำเภอเมืองหนองบัวลำภูครับ
โอเคครับพี่เอาจังได้กะขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับคลิปบ่าวตั้มจนพี่น้องเด้อนะครับ FC ทุกคนนะครับมักตัวใดนะครับมีอยู่4แม่กับ1หนุ่ม
ครับผม
นะครับลูกสร้างอุดรนะครับผมรอๆเลยนะครับ 79,000
75,000ครับ
75,000
แม่นครับ
โอ้ยลดให้พร้อมเนาะ <laughs> ว่าจะเพิ่มให้อยู่กัน
ต่อได้อีกครับต่อได้อีกแม่นต่อได้อีก
โอ้นะครับผมเอาพี่น้องสะดวกสนใจตัวใดครับเด้อนะครับผมโทรสอบถามพี่โยได้เลยนะครับผมอยู่หนองบัวลำภูนะครับอยู่ใกล้ๆกับเขาจะว่าโรงเรียนอะไรพี่โรงเรียนอะไร
โรงเรียนพิชยาบัณฑิตครับ
พิชยาบัณฑิตหนองบัวลำพูเนาะ
อยู่หลังสโมสรนั่นหนองบัวพิษครับ
อ๋อหลังสโมสรหนองบัวพิษเลยนะครับผมอ่ะนะครับไปมาถึงกับโทรหาพี่โยเบิ่งนะครับอยากได้ตัวใดก็ได้มื้อนี้ก็ขอบคุณนะครับทุกท่านที่รับชมจนจบนะครับพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับพี่โยสวัสดีครับ
ครับ